ตอนที่ ห้าสิบสาม เมืองศิวิไลสี่ ถ่านหิน ท่านเทวดาน้อย พูดขึ้นว่ายุคศรีวิไลกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว เราจะให้ตู้เย็นนี้มีกันทุกๆแคว้น มันใช้งานง่ายและคงทน ไม่เปลืองทรัพยากร ต่อไปเราต้องทำเครื่องผลิตไนโตรเจนเหลว ไม่ต้องใช้เกลือ ผสมน้ำแข็งอีกต่อไป ให้ทำตู้แช่แข็งเฉพาะถังไนโตรเจนเท่านั้น คือได้ต้นแบบแล้วนะ ต่อไปก็ทำตามนี้ได้เลย ทุกคนต่างแสดงความดีใจกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ถึงจะเป็นสิ่งที่ราคาถูกกว่ารถจักรไอน้ำก็จริง แต่เป็นสิ่งที่ใกล้ตัว สามารถเอื้อมถึงได้ ที่ทุกคนคิดนั้นมันเป็นความจริง มันคือสิ่งที่ใกล้กับการปฏิวัติ สิ่งประดิษฐ์ที่เอาของในธรรมชาติ มาหลอมรวมกัน ด้วยเทคนิคเคมีวิทยาศาสตร์ ถึงจะมีผลลัพธ์ออกมา ใช่ว่าใครที่ไหนหรือธรรมชาติจะทำออกมาได้ เออ แล้วอึ่งไปไหนเสียละ ไม่เห็นเลยอ๋อเจ้าอื่นรับหน้าที่ทำกระสุนปืน ท่านเทวดามีสิ่งใดกับมันหรือ เราจะคุยเรื่องเป่าแก้วทำหลอดไฟ ตอนนี้มันทำอยู่ข้างหลังโรงงาน ที่ข้างหลังมีคนทำเยอะไหม เยอะพอสมควร งั้นนายมากับเราไปดูอึ่งกันหน่อย เมื่อทศมาเห็นการทำงาน ที่ค่อยๆกรอกดินปืน ใส่ปลอกทองเหลือง แล้ววัดกระจับความสูงของดินปืนทีละลูก เห็นแล้วรู้สึกสงสารคนทำยิ่งนัก หันหน้ามาบอกกับนายไม่ละเรากลับบ้านดีกว่า ปะ ท่านอ้ายจะกลับพร้อมกับเราด้วยหรือไม่ ไม่ไปท่าน เราจะดูพวกขือ ประกอบตู้เย็นเมื่อตะกี้เห็นเอาน้ำมาใส่ในช่องเล็กที่เย็นจัดด้านบน เห็นบอกว่าจะทดลองทำน้ำแข็ง เราอยากเห็น อ๋องั้นก็ตามสบายเลยนะท่าน ทศรีบกลับบ้านเพราะว่าจะไปออกแบบ เขียนแบบเครื่องมือทำลูกปืน แบบกึ่งอัตโนมัติ จะได้ทำบล็อกพิมพ์ ทำทีเดียวครั้งละหลายร้อยลูก ให้กรอกดินปืนใส่ปลอก แล้วอัดให้แน่น เลื่อนไปใส่หัวลูกปืน ย้ำหัวให้แน่น ทั้งหมดนี้ต้องอยู่ในสายพานการผลิต หนึ่งร้อย ลูกต่อหนึ่งครั้ง และต้องใช้เวลาให้น้อยที่สุด ทศนั่งออกแบบจนถึงเย็น ระหว่างนั้นก็ได้ยินเสียงดีใจเฮลั่น ที่โรงผลิตเป็นครั้งคราว ท่านอ้ายเป็นห่วง มืดค่ำแล้วยังไม่เห็น คุณทศเดินลงมา ก้านกล้วยก็เดินกลับมา ที่ห้องของตัวเองแล้ว แต่ไม่เห็นคุณทศออกมาเสียที ขึ้นไปดูบนบ้านดีกว่า โอ้โห มืดค่ำแล้ว ยายท่านถึงไม่กินข้าวกินปลาล่ะ ท่านกำลังเขียนอะไรอยู่หรือ ทศตอบท่านอ้าย โดยที่ไม่ได้หันกลับไปมอง เรากำลังเขียนแบบเครื่องจักรผลิตลูกปืน เห็นอึ่งมันทำตอนกลางวัน ทำให้เรารู้สึกว่าเสียดายคนที่ต้องมาทำหน้าที่นี้ ท่านจะให้อึ่งมันทำสิ่งใดหรือ เราจะให้อึ่งเป่าหลอดแก้ว เป็นหลอดไฟฟ้า มันคือสิ่งใด มันคือแสงสว่างที่มากกว่าโคมไฟอันนี้ พร้อมกับชี้มือ ไปทางโคมไฟน้ำมันยางที่อยู่หัวโต๊ะ อ๋อ แต่เราก็ยังไม่ค่อยเข้าใจอยู่ดี ทศกำลังจะพูด ไม่ไม่ไม่ต้องอธิบาย จะเสียเวลาท่านเปล่าเปล่า เรารอให้ท่านทำเสร็จแล้วค่อยดูก็ได้ ท่านทำงานเขียนแบบต่อไปเถอะ เราไม่รบกวนท่านแล้ว เราขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ ไม่ได้ยินเสียงตอบจากคุณทศ แต่ท่านไอ้ก็เข้าใจ เพราะเป็นช่วงต้องมีสมาธิตั้งใจทำงาน ท่านไอ้อาบน้ำสักพักแต่งตัวออกมาก็ยังเห็นคุณทศนั่งเขียนแบบอยู่ที่เดิม ก็เลยเดินไปกับกีตาร์ลงบ้านไปที่ท่าน้ำ ตอนนี้เล่นได้หลายคอร์ด ตามที่คุณทศเขียนรูป การจับตามในช่อง ดีดสายกีตาร์ให้เป็นจังหวะ แล้วไล่คอร์ด C คอร์ด A minor D minor และคอร์ด F ตีวนอยู่อย่างนี้จนเริ่มคล่อง ชาวบ้านและช่างโรงผลิตต่างก็สนใจ เพราะตั้งแต่สั่งทำกีตาร์โปร่ง ก็ยังเล่นไม่เป็นสักคอร์ด ได้พากันมามุงดู โอ้โหท่านอ้าย เริ่มเล่นได้คล่องแล้วนี่ ใช่เราเพิ่งหัดเมื่อวานเย็น งั้นรอเดี๋ยวถ้าจะรีบไปเอากีตาร์มาให้ท่านสอนด้วย เมื่อมีหนึ่งก็มีสองมีสามแล้วเป็นสิบตามมา ก็มันเลิกงานกันแล้วนี่ แล้วกีตาร์ก็ส่งเสียงดังอยู่ท่าน้ำ เสียงชึงชังชังชัง ตามประสาหัดเล่นใหม่ และบางคนก็ยังไม่ได้ตั้งสายกีตาร์เลยด้วยซ้ำ เสียงเลยออกมาแปลกประหลาด แต่ก็ยังคงหัดจับคอร์ดกีตาร์เล่นต่อไป แล้วก็มีช่างบางคนออกไปซื้อสุราและกับแกล้มมานั่งเชียร์ที่ท่าน้ำเพิ่มขึ้นไปอีก กลายเป็นว่าท่าน้ำจะเป็นแหล่งที่ผ่อนคลายยามเย็นไปเสียแล้ว เมื่อเมากันได้ที่ก็สลายตัวกลับบ้านใครบ้านมัน แต่ถ้าใครสังเกตก็จะเห็นดวงไฟ สองถึงสาม ดวงอยู่ในโรงผลิต นั่นคือ คือกับคือนั่นเอง สองพี่น้องได้ทำงานบางอย่างที่คล้ายปืนมีหลายลำกล้อง เป็นวงกลม ไม่แปลกที่สองพี่น้องคู่นี้จะทำอะไรออกมาได้ เพราะมีข้อมูลและแบบอย่าง พร้อมกับเครื่องมือที่พร้อม บวกกับพรสวรรค์ที่ทศได้เปิดให้คนทั้งสอง ได้บรรลุความสามารถขีดสุด ทศได้เขียนแบบจนถึงเที่ยงคืน ก็เห็นท่านอ้ายนอนหลับไปแล้ว ฮึ พระเอก เมื่อคืนไม่ได้นอนหลับ คืนนี้เลยนอกแต่หัวค่ำ สงสัยคงเติมเชื้อเพลิงมาแน่เลย กลิ่นเหล้าหึงมาเลยเชียว สบายใจแล้วงานเสร็จ พรุ่งนี้ก็เอาไปยื่นให้ขือทำ ก่อนที่จะอาบน้ำทศยังไม่ไหวที่จะไปยืนที่ประตู มองดูก้านกล้วยนอนหลับ เพราะชอบท่านอนของก้านกล้วย แต่ละคืนจะไม่ค่อยซ้ำกัน ชอบตรงพุงเป็นที่สุด พุงป่องออกด้านข้างยามเมื่อนอนตะแคง ทศพูดเบาๆกับตัวเอง เอาละไปอาบน้ำ แล้วนอนหลับดีกว่า รุ่งเช้าทศ สะดุ้งตื่นเมื่อได้ยินเสียงน้ำ ตกลงพื้นซ่าซ่า ในเวลาอีกไม่นาน ท่านอ้ายก็ออกมาจากห้องน้ำ เมื่อคืนเราไม่ได้อาบน้ำน่าอายชะมัด คงไม่ได้ทำเรื่องน่าอายอะไรใช่ไหมท่าน โทษท่านจะมาห่วง ภาพพจน์อีกกันทำไม แหมท่านเราก็ยังมีความอายอยู่บ้างนะ ทศหัวเราะห้าห้าห้า งั้นเราอาบน้ำบ้าง เดี๋ยวไปกินข้าวกันที่หน้าหมู่บ้าน ท่านอ้าย เริ่มติดนิสัย คนหมู่บ้านไปเสียแล้ว โอเค เราจะรอ ก่อนจะไปอาบน้ำทศ ได้เดินไปที่ประตูด้านหลัง มองหาก้านกล้วย ก้านกล้วยออกไปแล้วหรือ ท่านอ้ายตอบว่า เดินออกไปเองเมื่อตอนเช้า เอางวงขู่ขึ้นมาร้องฟืดฟืด เราเลยบอกว่า คุณทศนอนยังไม่ตื่น ก้านกล้วยร้องเป๊กเป๊ก แล้วก็เดินออกไป ทศพูด อ๋อ คงรู้ว่าเราอยู่ในบ้าน เขาก็เลยไม่ได้เป็นห่วง ท่านอ้ายพูดว่า ก้านกล้วย เขาฉลาดเกินกว่าช้าง ที่เราเคยรู้จักมามากนัก ทศยิ้ม เมื่อทศอาบน้ำเสร็จ ก็ปั่นจักรยานไปพร้อมกับท่านอ้าย ท่านอ้ายถาม วันนี้ท่านจะทำสิ่งใดก่อน จะให้ขือสร้างเครื่องปั๊มลูกปืน ทีละหลายร้อยลูกในครั้งเดียว หนึ่งครั้งใช้เวลาสองนาที หนึ่งวันให้ได้ สองหมื่นสี่พัน ลูก ท่านอ้ายได้ฟังถึงกับทำตาโต มันจะเป็นเครื่องจักรชนิดไหนกันนี่ ทศตอบว่า เดี๋ยวท่านก็จะได้เห็นมันเอง แล้วอีกเรื่องที่จะทำ จะให้เจ้านายมาทำหลอดไฟ เราจะทำโทรเลขระหว่างแคว้นทั้งหมด ท่านอ้ายทำหน้าสงสัย ทศก็เลยอธิบายต่อว่า เราจะทำหนึ่งตัวหนังสือเท่ากับหนึ่งหลอดไฟ กดสวิตช์ตัวหนังสือตัวไหนหลอดไฟก็จะขึ้นเหมือนตัวหนังสือนั้น สมมุติว่าเราต้องการติดต่อท่าน เราก็กดตัว ทอ ทหาร แล้วกดไม้เอก ตามด้วย สระอา และ นอ หนู ไฟก็จะขึ้นทีละครั้งตามอักษร ตรงปลายทางก็จะมีคนคอยเขียนตามไฟที่ปรากฏ ท่านอ้ายผงกหัว แล้วท่านจะให้มันส่งไปได้อย่างไร ก็ส่งไปตามสายไฟฟ้า ที่ปักข้างทางรถจักรยังไงล่ะ อ๋อท่านนี่คิดได้อย่างไรกันนี่ ตอนนี้ยังไม่ได้ทำ ต้องรอหลอดแก้วให้นายเป่าได้เสียก่อน ขณะที่มาถึงหน้าหมู่บ้าน ท่านอ้ายกับคุณทศตกใจ ท่านอ้ายพูด โอ้โห ทำไมคนเยอะมากมายขนาดนี้ เขามาจากที่ใดกันหรือนี่ มีขบวนสินค้าอยู่มากมาย อ้าว ท่านอ้าย ไม่เคยเห็นขบวนคาราวานสินค้ามาก่อนหรือ เรานึกว่าเป็นกลุ่มพ่อค้าเหมือนกัน น่าจะเคยเห็นกันบ้าง เปล่าไม่เคยเห็นเลยท่าน ลองไปดูสินค้ากันหน่อยไหม มีแต่สินค้าของป่าและของไม่เคยเห็น แม้แต่หินสีดำก็เอามาขาย ไหนท่านเห็นมันอยู่ที่ใด ตรงโน้นไงไม่รู้เป็นหินอะไร เราฟังก็ไม่ค่อยเข้าใจ ทศ เดินไปดูตามที่ท่านอ้ายชี้มือ ตรงที่กองหินดำวางขาย ไม่มีคนเดินดูสักคน ต่างก็ผ่านเลยไปเหมือนไม่สนใจ ทศเข้าไปถาม หินอันนี้เอาไว้ทำเพื่อสิ่งใด ชายชราตอบว่า เอาไว้เผาไฟแทนฟืน หือ ท่านว่าอะไรนะ หินไฟ มันติดไฟได้ มันมีอีกเยอะไหม มีเยอะมาก แต่หมู่บ้านเรา เอามาขายได้เท่านั้น เรารู้แล้ว เราไม่คิดที่จะไปเอามาเฉยๆดอกท่าน ทศ รู้คุณค่าของมันดี มันคือลิกไนท์ หรือเรียกว่าถ่านหิน เมื่อมีมันก็ไม่ต้องใช้ฟืน ในการเผาถังต้มไอน้ำรถจักร แล้วสามารถบีบเอาน้ำมัน มาทำน้ำมันก๊าซและสารหล่อลื่นเครื่องจักรได้ ท่านเอามาขายจำนวนเท่าไหร่ เกวียนวัวสองเล่ม หมู่บ้านของท่านอยู่ไกลหรือไม่ จากหมู่บ้านนี้ไปใช้เวลาสิบห้าวัน ขายเกวียนละเท่าไหร่ ชายชราตกใจ กับคำขอซื้อของเด็กผู้ชายคนนี้ คนอื่นเขาซื้อทีละมัดใบตองที่มัดเชือกห้อยไว้ ชายชราเข้าใจว่าเด็กหนุ่มคนนี้ถามเป็นมัดที่ห้อยอยู่ข้างเกวียน มัดละหนึ่งก้อนเงินเล็ก ทศเอื้อมมือไปจับถ่านหินห่อใหญ่ คิดในใจว่าทำไมถูกเหลือเกิน ถ้าเอามาเป็นเชื้อเพลิงแทนไม้ ที่ใช้กับรถจักรไอน้ำ จะมีต้นทุนที่แสนถูก จนไม่อาจเทียบกันได้เลย ท่านอ้ายมองเห็นคุณทศสนใจพูดคุยหินดำกับชายชรา ทำให้เหมือนรู้สึกว่าตัวเองขาดความรู้ไปเสียแล้ว รีบเดินกลับมาดู กระซิบถามคุณทศว่ามันคือสิ่งใดหรือท่าน อ๋อ มันคือถ่านหินที่จะเอาไปใช้เผาไฟ แทนฟืนในรถจักร ท่านอ้ายคิดในใจ นั่นไงเกือบไปอีกแล้ว ห่างท่านไม่ได้เลยสักนิด แค่เดินตลาดก็ยังให้มีความรู้ได้อีก ทศพูด เราอยากเหมาทั้งหมดนี้ท่านคิดว่าจะขายเท่าไหร่ ท่านไม่จำเป็นต้องลด ขายตามราคาสินค้าที่ท่านนำมาก็แล้วกัน และเราอยากได้จำนวนมาก มีเท่าไหร่ เราก็จะขอซื้อทั้งหมด ชายชราตกใจ ไม่เคยคิดเคยฝันว่าจะมีคนต้องการหินดำ หมู่บ้านของเขาได้ เขายืนนิ่งคิดราคาอยู่นาน ทศเลยประเมินจากใบตองให้ โดยคำนวณจากห่อแขวนข้างเกวียนขาย ก็น่าจะสองร้อยห่อต่อหนึ่งเกวียน ก็เท่ากับว่าเกวียนละสองร้อยก้อนเงินเล็ก เกวียนวัวสองเล่มก็เป็นสองร้อยก้อนเงินเล็ก เมื่อชายชราได้ยิน กับไม่เชื่อ ยอมเสียเวลาห่อหินดำ เป็นก้อนๆให้หมดทั้งเกวียน ทศเลยบอกว่า เอาอย่างนี้ถ้าท่าน เอาใบตองห่อหินแล้วเสร็จ ขอให้ท่านเดินไปบอกที่ร้านอาหารนะ เราจะไปกินข้าวก่อน เมื่อทศกินอาหารกับท่านอ้าย ท่านอ้ายได้ถามขึ้นมาว่า ท่านทราบได้อย่างไรว่าจะมีสองร้อยห่อ ทศตอบว่า ประมาณเอาจากที่ชายชราห่อไว้ข้างเกวียน คำนวณเป็นลูกบาศก์ลิตร แล้วเอาไปหาร ลูกบาศก์ลิตรในเกวียน ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาใกล้เคียงที่สุด คิดยังไงล่ะท่าน กว้างคูณยาวคูณสูงแล้วคูณด้วย หนึ่งพัน มันคือปริมาณลิตร ท่านอ้ายพูด สิ่งแบบนี้ท่านก็สอนให้กับคนในหมู่บ้านของท่านด้วยหรือ ใช่ เราสอนทุกคนทราบดี แล้วที่จะเปิดโรงเรียนก็จะสอนสิ่งนี้ด้วยหรือไม่ ต้องสอนสิท่าน ท่านอ้ายตาลุกวาว งั้นเราจะมาเรียนด้วย ทศยิ้ม ดีมากเลยท่าน ในขณะที่คุยกัน จางก็เดินมา นั่งข้างคุณทศ พี่ทศ กินของหวานหรือไม่ ทศ จ้องหน้าจางแล้วตอบว่า อยากกิน เออ กินจ้า จางเหมือนจะรู้คำตอบ ถึงกับหน้าแดง หันไปถามท่านอ้าย ท่านอ้ายจะกินด้วยหรือไม่ โอเค กินด้วย คนทั้งสองกินเสร็จ เดินออกมามาดู ชายชราเพิ่งทำเสร็จพอดี เมื่อนับออกมา ได้แค่ร้อยแปดสิบห่อเท่านั้นเอง หายไปถึงยี่สิบห่อ ท่านอ้ายพูดว่า ทำไมมันได้น้อยกว่าเดิม ทศตอบว่า ความหนาแน่นมันไม่มี เหมือนจำนวนน้ำ หินมันเป็นก้อนเล็ก มีช่องว่างจำนวนมาก อยู่ในเกวียน เมื่อเอาออกมาห่อมันก็ควรได้เท่านั้น ตามที่มันควรจะเป็น แต่ที่เราคิดให้ชายชราไป มันเป็นปริมาณความหนาแน่นถ้าตัดเป็นระเบียบซ้อนทับกันก็จะได้ใกล้เคียงสองร้อยห่ออย่างแน่นอนพูดง่ายๆเราเผื่อให้เขานั่นแหละชายชราใบหน้าเยเก๋แทนที่จะได้สองร้อยก้อนเงินเล็กกลับมาได้แค่หนึ่งร้อยแปดสิบก้อนเงินเล็กเสียนี่แถมยังเหนื่อยกับการห่อก้อนหินดำเสียอีกแต่ทศก็ยังให้สองร้อยก้อนเงินเล็กต่อเกวียนเหมือนเดิมทศได้พูดขึ้นว่าเราอยากได้เยอะกว่านี้พ่อเฒ่าจะส่งให้เรายังไงหรือให้เราไปซื้อถึงที่พ่อเฒ่าถามแล้วเองต้องการเท่าไหร่ละไอ้หนุ่มให้กองสูงเท่าหลังคาและเต็มเท่าหน้าหมู่บ้านนี้ไอ้หนุ่มเฮงล้อเล่นหรือเปล่า ไม่ได้ล้อเล่นถ้าท่านจะเอามาส่งเรายินดีจ่ายเงินให้ไปก่อนทำให้พ่อเฒ่าตระหนักได้แล้วว่าเด็กหนุ่มคนนี้ไม่ได้ล้อเล่นเจ้าหนุ่มเจ้าจะเอาก้อนหินดำนี้ไปทำอะไรเอาไปใช้กับรถจักรไอน้ำโอ้งั้นหรอกหรือแต่มันจะช้านะเพราะหมู่บ้านของข้ามีเกวียนอยู่แค่สองคันแค่นี้แถมเส้นทางก็ไม่ดีงั้นเราไปรับซื้อถึงที่ได้ไหมล่ะพ่อเฒ่ายิ้มหวาน ดีเลยนะสิพ่อหนุ่มทศหันไปมองหน้าท่านอ้ายเหมือนจะบอกว่าหน้าที่นี้ให้ท่านอ้ายรับไปท่านอ้ายยิ้มเงินห้าสิบก้อนเงินเล็กต่อเกวียนขนอย่างเดียวหักจากสองร้อยก้อนเงินเล็กของพ่อเฒ่าพ่อเฒ่ายืนคิดอยู่สักประเดี๋ยวตอบออกมาว่าย่อมได้พ่อเฒ่าคิดแล้วว่ายังไงก็ไม่ได้เสียเปรียบไม่ต้องลงทุนสิ่งใดคอยเก็บเงินเข้าหมู่บ้านเท่านั้นเองการเดินทางมาที่นี่ใช้เวลาตั้งสิบห้าวันแต่นี่นอนอยู่บ้านเฉยๆก็ได้เงินส่วนทศก็มองท่านอ้ายแล้วคิดในใจพ่อเฒ่าว่าร้ายแต่ท่านอ้ายร้ายยิ่งกว่านี่แหละผู้จัดการของเราปกป้องผลประโยชน์อย่างชัดเจนทศหัวเราะออกมาจากลำคอฮือฮือฮือเอาละเดี๋ยวไปรับเงินข้างในให้ท่านพ่อเฒ่าช่วยขนไปไว้ที่ในหมู่บ้านได้ไหมอ๋อได้สิอีกสองวันเราจะกลับไปหมู่บ้านของท่านด้วยกันโอ้พ่อหนุ่มจะให้ข้าอยู่รออีกสองวันค่าที่พักมันแพงอยู่นะทศมองหน้าท่านอ้ายท่านอ้ายมองหน้าทศแล้วมองบนหน้าผากตัวเองทศคิดตอนนี้พ่อเฒ่าคนนี้เหนือกว่าท่านอ้ายของเราเสียแล้วขิงแก่นี่มันเผ็ดจริงๆโอเคไม่เป็นไรท่านไปนอนห้องพักได้เลยไม่ต้องจ่ายเงินหมายความว่าพ่อหนุ่มจะออกเกินให้ค่าพักหรือใช่แล้วลากเกวียนไปข้างในกันได้หรือยังเมื่อมาถึงโรงผลิตช่างทุกคนออกมาดูต่างบอกว่ามันคือหินอะไรเป็นสีดำทศขี้เกียจบอกท่านอ้ายจึงพูดแทนมันคือถ่านหินเอาไว้เผาไฟแทนฟืนมันติดไฟได้หรือได้สิคุณทศบอกคือได้หยิบไปหนึ่งก้อนวิ่งเข้าไปในโรงผลิตใช้ไฟหัวตัดพ่นอยู่ประเดี๋ยวมันก็แดงเป็นลูกตำลึงขึ้นมา มันติดไฟจริงๆด้วย แล้วมันก็แรงกว่าถ่านไม้อีกนะ ขณะที่ฝ่ายบัญชี จ่ายเงินให้กับพ่อเฒ่า นกเอี้ยงฝ่ายบัญชีถาม ท่านเทวดาน้อยจะให้เขียนชื่อว่าอะไร เรียกว่าถ่านหิน พ่อเฒ่าได้ยินเต็มสองหู ว่านี่คือท่านเทวดา ที่เขาร่ำลือนั่นเอง เขาคิดกับตัวเอง มาขายครั้งแรกก็ได้เจอกับผู้มีบุญ แถมยังใจดี ในขณะนั้นเอง เจ้ามากก็เอาน้ำแข็งจากตู้เย็นใส่จานมาให้ท่านเทวดาดู แล้วบอกว่าตู้เย็นเครื่องนี้มันดีจริงๆท่าน น้ำแข็งเมื่อแข็งตัว มันจะเย็นได้นานกว่าเมื่อก่อนหลายเท่า ทศได้หยิบก้อนน้ำแข็งเล็กๆ ที่ถูกทุบแล้วใส่เข้าปาก แล้วเคี้ยวกรุบกรุบ เออ จริงด้วยรู้เลยว่าความแข็งของก้อนน้ำมันต่างกัน แล้วทศก็ยื่นจานให้คนอื่นลองชิม พ่อเฒ่ากลับมาใส่ปาก แล้วก็ร้องเสียงหลง โอ้ย มันกัดปากของข้า ทำเอาทุกคนเอามือกุมท้อง หัวเราะขำกันกลิ้ง ท่านไอ้บอก มันไม่ได้มีฟัน มันมีแต่ความเย็น เดี๋ยวท่านก็จะชินไปเอง แล้วสิ่งที่ถูกใจก็ตามมาอีก กลุ่มแม่บ้านได้ถือไอติมใส่ถาดมา ป้าไวเสียงมาก่อนตัวพูดว่า ท่านเทวดาเจ้าขา ไอติมจากตู้เย็นรุ่นใหม่มาแล้วค่ะ คือกับคืออยู่ไหนล่ะ สร้างตู้เย็นทำน้ำแข็งก้อน บอกว่าจะให้เสร็จตอนเย็นนี้ อ๋อดีมากเลย ท่านอ้ายคิด หมู่บ้านนี้มีอะไรแปลกใหม่เกิดขึ้นทุกวัน แล้วก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมา จากข้างในโรงผลิต ป้าไวเหลือไอติมไว้ให้ข้าบ้างหรือไม่ มีสิ เหลือไว้ให้คือกับคืออยู่แล้ว นี่มันเสื้อใหม่ไม่ใช่หรือ ใช่แล้วคุณทศ ข้าเย็บเองกับมือ คือพูด จับเองกับมือแต่ใช้จักเย็บ โธ่ พี่ขือ จบตอนที่ ห้าสิบสาม เมืองศิวิไลสี่ ค่ะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ